ขอนแก่น FC ยิงช่วงทดเจ็บค่ะไล่ตามตีเสมอ แอร์ฟอร์ซ ยูไนเต็ด 1-1 ในฟุตบอลยามาฮ่าลีกวัน ที่สนามกีฬากลางจังหวัดขอนแก่นนะคะเป็นการแข่งขันฟุตบอลยามาฮ่าลีกวันซึ่งก็เป็น วันที่ 3 การแข่งขันค่ะโดยเป็นการพบกันระหว่างเจ้าบ้านขอนแก่น FC ในชุดเหลืองดำนะคะพบกับ แอร์ฟอร์ซ ยูไนเต็ด ในชุดฟ้าอ่อนเริ่มเกมในครึ่งเวลาแรกค่ะนาทีที่ 37 ขอนแก่น FC ก็มาได้รุ้นประตู จากลูกของสุภกรคาลดานะคะแต่ทางด้านของเดวล่ากอลิกค่ะผู้รักษาประตู แอร์ฟอร์ซ ยูไนเต็ด ยังป้องกันเอาไว้ได้ นะคะส่วนมาต่อในครึ่งเวลาหลังค่ะในนาทีที่ 63 นะคะเป็นทีมเยือน แอร์ฟอร์ซ ยูไนเต็ด มาได้ประตูขึ้นนำ1-0 จากลูกที่สรัญ ชูวัฒน์สวัสดิ์นะคะเลี้ยงบอลไปสุดเส้นก่อนที่จะเปิดย้อยกลับมาหน้าประตูให้อนันต์แปลบอลผ่านมือของปิยวัฒน์อินทรพิมพ์ผู้รักษาประตูขอนแก่น FC เข้าประตูไปแล้วมาในช่วงนาทีที่ 90+3 ค่ะขอนแก่น FC มาได้ลูกจุดโทษจากจังหวะที่สราวุธวิเชียรเปิดบอลไปถูกแขนของมีเดชสรายุทธพิสัยกรรมการชี้ไปที่จุดโทษและเป็นทางด้านของเริ่มรัฐงามเจริญที่รับหน้าที่ยิงเข้าไปจบเกมการแข่งขันขอนแก่น FC เสมอกับ Air Force United 1-1 ค่ะ ค่ะ แต่ว่าพอหลังจากจบเกมนะคะก็เกิดมีปัญหาขึ้นเมื่อทางด้านของนักเตะ Air Force United ไม่พอใจกับการตัดสินของกรรมการและไปยั่วยุแฟนบอลเจ้าบ้านจนแฟนบอลเดอะทีเร็กค่ะไม่พอใจแล้วก็มีการขว้างปาขวดน้ำสิ่งของลงไปในสนามจนผู้บริหารและสตาฟโค้ชต้องเข้ามาห้ามค่ะแต่สุดท้ายก็สามารถควบคุมสถานการณ์เอาไว้ได้แล้วก็ไม่มีเหตุการณ์บานปลาย